นายสมศักดิ์ สุพลรัตน์ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 ลำปางครับ อยากจริง
ที่เรา เขาสร้างมาเองเราไม่ห่วง คือสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วย
โอ้ดีมาก แล้วจริงๆมันเป็นของผักที่ไม่มีสารเคมีเลย
อันนี้ผักเราก็ทำเพราะว่าชาวบ้านเขาทำการเกษตร อันนี้คืออาชีพสำรองสมมติว่าเราทำเกษตรเนี่ยเวลาว่างๆ
ขออนุญาต
ท่านเลขาถือ ถ่ายรูปจะถ่าย
ได้มายินดีครับยินดีครับมา เสียงยาเอาละมาโอ้ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย
ลำปาง ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านสิทธิชัยจินดาหลวง เพื่อเป็นตัวแทนพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง ในการต้อนรับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ ปัจจุบันการรักษาความมั่นคงของฐานทรัพยากร และสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์กับผมในนามของพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเราในวันนี้ และขอขอบพระคุณครับ
อีกหน่อยไม่ใช่ละ ท่านจะไม่ได้สตังค์จากป่าชุมชนจากสินค้าที่อยู่ในป่า แล้วท่านบำรุงรักษาป่า ป่าให้ท่านแล้วท่านเก็บมาขายไม่ใช่ได้แค่นั้น ในโลกใบนี้เนี่ยมีกติกาใหม่ที่เราเรียกว่า คาร์บอนเครดิต เป็นหน่วยงานอย่างนี้แหละสังกัดในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นตัวกลางในการที่จะ ป่านี้ป่าชุมชน ตำบลพิชัย ป่า สามารถขายได้ถ้าลงเฟซบุ๊ก ขายสู่กันกินอย่างนี้แหละครับ อย่างนี้เป็นวิถีชีวิตที่เป็นวิถีชีวิตปลอดภัย สร้างรายได้สร้างประโยชน์ให้กับพี่น้อง กรมป่าไม้ นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นภารกิจหลัก ที่กรมป่าไม้อยากทำ คุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเรียนเชิญท่านบริเวณด้านหน้าเวทีก่อนนะคะสัญลักษณ์ค่ะแสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนค่ะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
จะได้ดูแลป่าจริงๆนะคะ บ้านโทกหัวช้าง ตำบลพระบาท อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ เนื้อที่ 2,272 ไร่ค่ะ
ได้เลยนะ โอเค
และรับมอบ
เอามา
ของกล้องนะคะ 1 2 3 ค่ะ การควบคุมและป้องกันไฟป่า เรียนเชิญผู้แทนรับมอบค่ะ จะเป็นเครื่องเป่าลมนะคะ ทั้งหมดวันนี้ 9 เครื่องค่ะ
เอาใช้ให้เกิดประโยชน์
ลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบริเวณโต๊ะนี้นะคะ มีการปล่อยปลาหลังจากนั้นเราจะมา บวชป่านะคะ ระหว่างบวชป่าเราก็
ท่านศึกษาเชิญฮะ
ปลาอะไรเนี่ย
ตะเพียน
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนะ
ครับดีใจด้วยครับโอ้โหดีใจด้วยจริง ครับผม จะได้
ก็พลังความสามัคคีของชาวบ้านแล้วก็คณะกรรมการนะครับ
เนี่ยสำคัญ
ทำคนเดียวไม่สำเร็จ
สำคัญ
ครับแล้วถ้าเราทำไปแล้วชาวบ้านได้ประโยชน์เนี่ย คนทั้งนั้นเลย พอไม่มีไฟไหม้เนี่ยเยอะมาก
โอ้ยอดเยี่ยมมาก นี่มันตู้กับข้าวชัดๆเลย
ตู้เย็นนะ
ถ้า
ผมจะรักษาการ แล้วมันร้องสุดลำห้วยนั่งหัวเราะเลยมันทำไมมันเยอะอย่างนั้นนะ
ได้สวดชยันโตนะคะ
วิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหติชยานทุชยมังคะเลอปลาทิตปันลังเกสีเสปทวิโมคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอัปปทากินานิกตวันนลพันตาเต ปาทากิเน